สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสาระการวันศุกร์นะครับในคอนเซปต์ใหม่นะครับสาระ 5 นาทีนะครับซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเหตุปืนลั่นของเหล่ามือใหม่และเหล่าสายดื่มนะครับผมกฎเหล็กเจ็ดพยางค์นะครับที่เป็นทำ title ไว้ก่อนหน้าที่จะเข้าคลิปนะครับกฎเหล็กเจ็ดพยางค์เนี่ยเราทำไว้ตั้งแต่ น่าจะประมาณเดือนตุลาคมปี 2021 นะครับเป็น episode ที่ 12 ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดนี้ไปไล่ย้อนดูได้นะครับแต่วันนี้เรารวบรวมมาสั้นๆนะครับเพื่อให้เตือนสติและเตือนใจตัวเองในขณะที่เราจะจับหรือใช้อาวุธปืนนะครับที่ทำคลิปนี้ เพราะว่ามันมีเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันอังคาร ปลายเดือนนะครับคลิปนี้น่าจะออกวันศุกร์ที่ 7 นะครับส่วนเหตุนี้มันเกิดขึ้นประมาณวันที่27 ประมาณวันอังคารที่ผมได้ดูข่าวนะครับก็เรื่องของนั่งดื่มกันอยู่หน้าบ้านชวนเพื่อนมาแล้วก็ปืนมาอวดคราวนี้ ก็จะเคลียร์ปืนแหละแต่ ทำปืนลั่นเข้าอกเพื่อนตายคาที่นะครับซึ่ง จริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการชักปืนในท่าทางต่างๆซึ่งจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเรื่องของซองปืนแต่ว่าพอดีเห็นข่าวเรื่องของเหตุการณ์นี้นะครับก็เลยหยิบยกมาแล้วมาทำคลิปเพื่อเตือนใจเตือนสติกันแล้วจะได้มีหลักการในการจำนะครับ ส่วนใหญ่เหตุหลักๆที่เกิดขึ้นนะจะเป็นเรื่องของนิ้วเลยนะครับเป็นเรื่องของนิ้วและเป็นเรื่องของลำกล้องก็คือเรื่องของแนวปืนนะครับถ้าผ่าน2อย่างนี้ก็คือว่าถ้าไม่ละเลยนะครับเหตุเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับอย่างผมจะยกตัวอย่างแรกให้ชมกันนะครับ ลูกกระสุนที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นลูกดัมมี่นะครับเป็นกระสุนของทาง HDP นะครับชื่อ HDP Go Pack นะครับหาซื้อได้นะครับก็จะเป็นกระสุนเรืองแสงครับ หล่นหายหาเจอได้ง่ายๆครับแล้วก็มีความแตกต่างจากกระสุนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ สำหรับเหตุแรกนะครับที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับเกิดจากว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงและจะปลดแมกกาซีนแต่นิ้วมันคาไกอยู่นะครับนิ้วมันคาไกอยู่จะเห็นว่ามีลูกอยู่นะครับและต้องการจะปลดเพื่อเคลียร์ปืนนะครับแต่นิ้วคาไกอยู่ เมื่อพลิกปืนมานะครับ ลั่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราเกร็งมือในขณะที่บิดก่อนที่จะปลดแมกกาซีนแล้วมันมีลูกอยู่ในรังเพลิงนะครับนี่คือลั่นจังหวะนี้ลั่นไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนิ้วสำคัญนะครับ เหตุที่2ที่พบกันบ่อยๆนะครับก็คือในขณะที่โอเคแหละรู้หลักการแล้วว่าต้องปลดแมกกาซีนก่อนเคลียร์ปืนนะครับเราปลดแมกกาซีนเสร็จแล้วแต่ว่านิ้วเนี่ยไม่ได้อยู่นอกกรงไกแบบนี้นิ้วอยู่อย่างนี้ โอเคแหละเราอาจจะออกแรงถูกปลดแมกกาซีนออก และในการดึงดันบางท่านเนี่ยเวลาจะเคลียร์ปืนเนี่ยมันจะใช้หลักของการดึงดันนะครับโดยมือฝั่งที่จับปืนเนี่ยจะดันไปและมืออีกฝั่งหนึ่งที่ดึงสไลด์เนี่ยจะดึงเข้ามาแต่ถ้าเกิดนิ้วเผลออยู่ที่ ไกปืนนะครับ พอเราเกร็งมือปุ๊บ ลั่นไปเรียบร้อยนะครับแท็กมาคีไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนในเหตุที่3นี้ผมพบบ่อยมากนะครับทั้งนักกีฬาแล้วก็ผู้เข้าอบรมนะครับ ในการยิงปืนจบแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปสาธิตให้ดูตอนท้ายนะครับ เมื่อยิงจบนะครับ ให้ unload นะครับเพราะ unload ออกมาแล้วนะครับถึงจะเคลียร์ปืน จะเห็นว่ากระสุนที่มันอยู่ในรังเพลิงเนี่ยจะถูกคัดออกมานะครับโดยวิธีเคลียร์ปืนเราต้องเคลียร์หลายๆรอบแล้วดูที่ ลำกล้องนะครับดูที่ ช่องคัดปลอกดูให้ทะลุไปถึงว่ามีแมกกาซีนค้างอยู่ไหมนะครับอย่างนี้ปลอดภัยแต่บางท่านเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่กรรมการสั่งหรือว่าผู้ฝึกสอนที่อยู่ด้านหลังสั่ง unload โชว์เคลียร์นะครับ เขารีบเขาเร็วเขาตื่นเต้นกับเป้าที่ทำการยิงว่ายิงเข้ายิงไม่เข้าสมาธิก็เลยหลุดละเลยไปนะครับ ก็คือไม่ได้ unload แมกกาซีนออกและโชว์เคลียร์ นะครับการโชว์เคลียร์ของเขาโดยที่ไม่ปลดแมกกาซีน พอเคลียร์ลูกดีดออกไปปุ๊บเขาลั่นไกนะครับ slide down แล้ว hammer down นะครับคราวนี้ hammer down ตรงนี้ เขาได้ feed ลูกใหม่ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นกระสุนจริงก็คือลั่นนะครับ ผมคิดว่าเหตุที่เกิดจากข่าวที่พูดถึงนะครับเกิดที่อุทัยธานีน่าจะเกิดจากลักษณะนี้นะครับ นั่งดื่มสุรากันด้วยแล้วก็เคลียร์ปืนแล้วแล้วก็จะลั่นไกทิ้งแต่ ในแมกกาซีนยังมีลูกอยู่นะครับในการเคลียร์ปืนทุกครั้งพอสไลด์ปิดกลับมันจะป้อนลูกใหม่เข้าไป แล้วก็ยิงและเรื่องของลำกล้องที่ว่าหันไปทางเพื่อนกระสุนเลยลั่นเข้าอกเพื่อนเสียชีวิตส่วนในคลิปตอนท้ายจะมีทำคลิปสาธิตให้ดูว่าในระบบ การแข่งขันซึ่งมีกรรมการเป็นคนออกคำสั่งเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับเวลายิงจบแล้วนะครับกับ ที่ไปยิงเองตามสนามยิงปืนเวลายิงจบแล้วควรจะทำยังไงครับสำหรับตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสั้นๆ5นาทีนะครับมาเตือนกันแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Shooter load and make ready.
Shooter, are you ready? Stand by. If you finish, unload and show clear. If you clear, slide down, hammer down, holster.
เคลียร์ปืนหลาย ๆ ครั้งตรวจสอบความปลอดภัยว่ายังมีกระสุนค้างอยู่หรือไม่ บรรจุแมกกาซีนขึ้นลำ ให้ดูว่าสไลด์ปิดสนิทดีแล้วหรือยัง ปลดแมกกาซีน
เคลียร์ปืน มองที่รังเพลิงนะครับ มองที่ลำกล้องนะครับ แล้วมองที่ช่องคัดปลอกนะครับ
ว่าปลดแมกกาซีนออกแล้วหรือยัง
เสร็จแล้วปิดสไลด์ลง เล็งยิงไปที่เป้า ค้างสไลด์ วางปืน